ครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับการรีวิวรถมือสองจากทางช่อง YouTube เต็นท์เฮียกุ่ยนะครับ วันนี้นี่ แหม่ ภูมิใจนะครับ เป็นอีกคันที่สวยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นท็อปที่คุณลูกค้าฝากมาหลายคนบอกเฮียเมื่อไหร่รุ่นนี้ <coughs> จะมีเข้ามาสักทีนะก็มาแล้วฮะเพราะว่ารอเหมือนกัน <laughs> เฮียก็รอเหมือนกันแต่ขอให้สวยแล้วก็เดิมนะครับ คันนี้ได้สีด้วย <coughs> สีมันออกแนวเทคนิคคือสีน้ำเงินน้ำเงินอมฟ้าเข้มๆหน่อยนะฮะเดิมๆคือถ้าไปจอดตามชายทะเลนี่โอ้โห มันดูแบบ อะไรอะ summer เลยอ่ะเขาเรียกแบบลักษณะสไตล์อยู่ชายหาดนะจอด <coughs> แม่ดูแล้วมัน เหมือนพวกฮาวายเลยอ่ะแม่สวยประมาณนั้นนะครับสีออกน้ำเงิน two-tone นะฮะชายล่างก็จะเป็นสีบรอนซ์ นะครับ แนะนำเลยครับ คันนี้คือ Toyota Sport Rider นะครับ เป็น รถ โฉมสุดท้ายเลยนะของ Sport Rider นะครับมันจะเป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะ Common Rail D4D แล้วนะครับแล้วก็ ที่บอกว่าคันนี้พิเศษคือท็อปคือว่ามันเป็นเกียร์ออโต้ ออกห้างนะ แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อ นะ มีแอร์แบ็ก1ใบ ระบบเบรก ABS นะ ตัวถังสวยนะฮะโดยเฉพาะสีนี่ น้ำเงินเขาเรียก Midnight Blue เปล่าผมไม่แน่ใจนะบางคนก็เรียกสีน้ำเงินอมฟ้าเข้มๆหน่อย two-tone อุปกรณ์ ทุกอย่างนะฮะ ยางอะไหล่หลังนะครับแล้วก็ บันไดข้างมาครบ นะภายในก็เดิมๆเป็นเบาะหนังนะครับสีครีม <coughs> นะ คอนโซลก็มีลายไม้นะครับ เบาะนั่งก็จะเป็น3แถวนะมีแอร์หลังแถวที่3แถวสุดท้ายก็จะมีแอร์สำหรับผู้โดยสาร ที่อยู่ด้านหลังสุดนะครับมีแอร์ตู้แยกอีกตู้หนึ่งอยู่ด้านซ้ายมือของรถ นะ เกียร์ออโต้ 4 wheel เป็นอะไรที่ใช้งานง่ายนะฮะสำหรับท่านที่ ไม่ค่อยชอบเกียร์ธรรมดานะตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ให้นะ โอเค คร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวคาดเข็มขัดนิรภัยแล้วเดี๋ยวไป test กับ คันนี้กัน Toyota เนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงเครื่อง นี่ ใช่ไหม Toyota Sport Rider นะครับ ไป เข้าเกียร์นะฮะ ออโต้เป็นปี 03นะ Sport Rider ปี 03 นี่ ปี 03 นะ ตัวท็อปเลยเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 D4D Common Rail มันได้กำลังแรงม้าที่สูงแล้วก็ ประหยัดน้ำมัน กับเครื่องยนต์ระบบ Common Rail นะครับ ปี 2003 นะครับเนี่ยขับแบบสบายๆ มันไม่ต้องนี่มือไม่ต้อง <laughs> มือไม่ต้องไปจับเกียร์ เนี่ยแล้วก็เหยียบปุ๊บปุ๊บปุ๊บบื้อเนี่ย ขับดีมาก Toyota Sport Rider นะฮะ ตัวท็อปเลย รถ SUV 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ รถปี 03 นะครับพอตัวนี้พอ 04 ก็มีเหลืออยู่หลงเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วก็จะเปลี่ยนโฉมแล้วพอ 04 ไปขึ้นไปแล้วก็เป็นเปลี่ยนโฉมเป็น Fortuner แล้ว ทุกวันนี้ Fortuner ดีเซลยังโอ้โห4กว่าๆอยู่เลย เกือบเลข5ด้วยซ้ำสวยๆนะ4ปลายๆ นี่ฮะกดปื๊ดมา ขับดีฮะไม่อืดอัตราเร่งดีแล้วก็ ประหยัดน้ำมัน เนี่ยแล้วเรานั่งไป กับครอบครัวหรือเดินทางท่องเที่ยวทางไกลนะครับกับรถ แบบเนี้ย นะฮะ ถึงไหนนอนนั่นเลยอ่ะเอาง่ายๆเพราะว่าห้องโดยสารมันยาว มัน ค่อนข้างจะยาวกว่า Fortuner นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยมี rack มีที่วาง rack หลังคาให้ออกห้างนะฮะ ตัว Sport Rider เนี่ยมันจะมีให้จากโรงงานแต่ถ้า Sport Rider ตัวเครื่องยนต์ Common Rail นะฮะจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าเป็นตัว 5L อ่ะจะบนหลังคาจะไม่มีไอตัว rack ราว rack นะครับ ก็ต้องไปซื้อแบบถ้าจะติดก็ต้องไปซื้อแบบไอ้ที่มันหนีบประตูอ่ะหนีบคานนะฮะแต่อันนี้ไม่ต้องไปซื้อถาด มีเนียมวางแล้วก็มีตัวล็อกแถมมาก็ล็อกติดได้เลย นี่ เหยียบให้ดู ช่วงล่างแน่น ไปแล้วนี่ฮะ แหม แล้วได้ยางใหม่เลย4 เส้นดอกเต็มๆ เฉพาะยางก็ เกือบ 30,000 บวกลบแล้ว เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าสบายใจได้ว่า ซื้อไปแล้วไม่ต้องไปทำอะไรละ Sport Rider Top Top Auto 4 Wheel นะ ตัวถังสวย ห้องเครื่อง ท้าย แอร์นี่เปิดเฉพาะสวิตช์ตัวหน้านะมันจะมีตัวเนี้ยตรงข้างๆพวงมาลัยเนี่ยฮะกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นตัวเปิดแอร์ด้านหลังผู้โดยสารแถวที่3นี่ก็จะ เปิดพัดลมแอร์แอร์ก็ออกมาเย็นมันเย็นทั้งคัน นี่ แม่ ไปไหนมาไหนสบายใจ ใช้ในเมืองก็ได้นะฮะเพราะว่าตัวนี้นี่ดูมันแสดงถึงบุคลิกของเจ้าของแหละว่าเอ้ยออกแนว ชิลๆธรรมชาติหน่อยนะ อยู่ในเมืองก็ ใช้งานชีวิตประจำวันนะฮะ เสาร์อาทิตย์บางทีทำงานแล้วเบื่อเบื่อจะเที่ยวทะเลเที่ยวเขา พาท่านไปได้ทุกที่อย่าง มีความสุข นี่ Sport Rider นะฮะนี่เกียร์ออโต้ มี overdrive ด้วย กดปุ๊บมันจะโชว์ overdrive ไม่ต้องไปแต่งแล้ว อย่างมากก็ใส่ rack หลังคาสภาพนี้ อย่าไปแต่งเยอะ เนี่ยอย่างเงี้ยดูดีแล้วเดิมๆออกห้าง นี่ แม่ นี่ดูฮะเลี้ยว <laughs> ยูเทิร์น ฟังเสียง นี่เกียร์สอง นะ นี่วิธีขับนะฮะมันมีอยู่เกียร์ออโต้นะบางทีเราลากอยู่เนี่ยแล้วเรา คือมันเป็นการสั่งเปลี่ยนเกียร์จากกล่องเกียร์กับกล่อง ECU เครื่องทีนี้มันเราต้องการจะสั่งให้เกียร์เปลี่ยนเองเนี่ยเปลี่ยนด้วยตัวเราเองนะยกขาขึ้นมานิดนึง ยกขา แล้วก็กดใหม่ ใช่ไหมยกขาแล้วกดใหม่แล้ว save ด้วย save น้ำมัน มันเป็นเทคนิคการขับเกียร์ออโต้นะฮะบางท่านไม่รู้ว่าเหยียบอย่างเดียวเลยแล้วรอให้เกียร์มันเปลี่ยนเองบางทีเนี่ย เรายกนิดนึง ยกขาแล้วก็กดใหม่กดเบาๆ กล่องมันจะตอบสนองว่าเอ้ยอ๋อไอ้ตรงเนี้ยความเร็วของรถแรงเฉื่อยที่วิ่งอยู่เนี่ยกับ <coughs> รอบเครื่องเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้วนะเนี่ยเรายก แล้วก็กดใหม่เนี่ย ไปลองดูฮะแล้วท่านจะสนุกกับการขับรถเกียร์ออโต้ มันจะได้ feel เหมือนรถเกียร์ธรรมดาเลยโดยที่ท่านไม่ต้องเมื่อยขาข้างเนี้ยเหยียบคลัตช์ <laughs> บอกเทคนิคการใช้งานรถเกียร์ออโต้ใช้ได้ทั้ง ดีเซลและเบนซิน ทุกชนิด มันเป็นทักษะนะฮะการขี่รถเกียร์ออโต้แม่กำลังบรรยาย มีทิปแถมเล็กๆถึงเต็นท์แล้ว โอเค โอเคครับ ฝากไว้นะฮะ กับ Toyota Sport Rider ปี 2003 คันนี้นะฮะ สีนี่สุดยอดเลยสวยๆเลยแล้วก็ ภายในเครื่องยนต์นะฮะโอเคครับขอบคุณครับที่รับชมฝากไว้นะฮะสำหรับคันนี้ Toyota Sport Rider เกียร์ออโต้ 4 Wheel ที่หลายๆท่าน โทรมาแล้วก็ฝากเบอร์ฝากอะไรเฮียไม่ได้รับไป <laughs> รอดูรีวิวแล้วกันมาแล้วนะฮะก็ มาก่อนก็ได้ก่อนกับคันนี้สวยจริงๆขอบคุณที่ไว้วางใจนะฮะ ตัวนี้ท็อปๆเลยเครื่องยนต์ 3,000 D4D ทั้งประหยัดทั้งแรงม้ามาครบแอร์เย็นเจี๊ยบ
Audio Jungle.